ค่ะวันที่ฟ้าก้าวเข้ามาใน Trinity ครั้งแรกนะคะ ฟ้ารู้สึกอบอุ่นมาก คือทุกคนนะคะไม่ได้มองว่าเราเป็นเด็กเลย คือเขาแบบเขาช่วยแล้วก็เขามายิ้มมามาแบบ มากอดเราตลอดเลย มันรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ตอนแรกฟ้าก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมต้องทำไมต้อง Trinity คือแบบ ทำไมคนที่เขาเข้ามาใน Trinity ทำไมเขาประสบความสำเร็จทำไมเขาดูมีความสุขจัง พ่อกับแม่ของฟ้าค่ะทำไร่แล้วก็ทำนานะคะ ก็คือเวลาที่เก็บผลผลิตอะค่ะฟ้าฟ้าก็จะไปช่วยพ่อกับแม่ทำตลอดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเกี่ยวข้าวหรือว่าการกู้มันสำปะหลังอะค่ะ ก็คือมันที่แบบถังใหญ่ๆอะเราก็ยกได้ค่ะ ซึ่งแบบเราทำมาตลอดเลย แต่แบบ มันก็จะมีช่วงที่อ่าเข้ามัธยมค่ะ มันก็จะเริ่มรู้สึกว่าเหมือนเราเริ่มเริ่มโตแล้ว แล้วก็ไม่อยากจะแบบไปตากแดดตากลมใช่ไหมคะ ทีเนี้ยฟ้าก็เริ่มที่แบบจะไม่อยากทำแล้ว เพราะว่ามันมันรู้สึกว่ามันหนักแล้วก็มันลำบากมากๆค่ะ เพราะว่าพ่อกับแม่ฟ้าเองทำทุกวันเขาก็ยังบ่นเลยว่ามันหนักมันเหนื่อยค่ะ ทีเนี้ยฟ้าก็เริ่มจากการหาสินค้าค่ะมาขายก่อน ฟ้าก็เริ่มเริ่มจากการขายออนไลน์ด้วยตัวเองก่อนค่ะ ก็คือได้สกินแคร์มาตัวหนึ่งฟ้าก็เริ่มเริ่มขายใน Facebook ขายในกลุ่มเพื่อนก่อนค่ะ ทีเนี้ยมันก็ขายได้ประมาณสองปี ทีเนี้ยฟ้าก็เริ่มเริ่มเจอแบบวิกฤตค่ะก็คือ อ่าสินค้าตัวนั้นนะคะเหมือนกับว่าแม่ทีมเขาที่แบบเขาเปิดเปิดสต็อกเยอะๆค่ะเขาก็จะได้ราคาที่ถูกกว่า ทีเนี้ยเขาก็จะเหมือนกับขายตัดราคาหรือว่าขายลดราคาที่ต่ำกว่าที่เราขายค่ะ ทีนี้นะคะมันก็จะเริ่มเกิดการที่เราอะค่ะ เราขายไม่ได้ เพราะว่าเขาก็จะไปซื้อในสินค้าที่มันราคาถูกกว่า มันจะมีของอยู่ประมาณที่ที่ฟ้าอ่าสต็อกมาก็จะเหลือประมาณสามสิบหลอด ซึ่งทุนจริงๆก็ประมาณ สามพัน สี่พัน ได้ ฟ้าก็ใช้เองทั้งหมดเลยที่เหลือค่ะ ฟ้าก็แบบไม่ขายก็ได้ ไม่ซื้อก็ไม่เป็นไร ฟ้าก็ใช้เอง ทีเนี้ยค่ะอ่าเหมือนกับว่าเราก็คิดลบด้านออนไลน์มาตลอด เพราะว่าเราก็แบบเหมือนเหมือนกับว่าที่ไหนก็เหมือนเหมือนกันแหละ เราก็มีทุนน้อยไง เราก็เลยได้เปิดน้อย เพราะว่าถ้าเราเปิดน้อยอะค่ะ ต้นทุนมันก็จะยิ่งสูง ถ้าถ้าสมมติว่าเป็นแม่ทีมอะค่ะ เขาเปิดในแบบหลักร้อย หรือว่าหลักพันหลอดอะค่ะ เขาจะได้ราคาที่ต่ำมากๆ ซึ่งเราไม่มีทุนในตรงนั้น เราก็เลยแบบค่อยๆขยับ แต่พอแบบมาเจอแบบนี้ก่อนฟ้าก็เลยแบบหยุดไปเลย พอมาพักหนึ่งค่ะ อาจารย์เอกอะค่ะ เขาก็เห็นเหมือนกับเห็นศักยภาพของเรา เราทำได้ แต่ว่าเราอะค่ะ เป็นคนที่วิ่งหนีเขามาตลอดเลย เพราะว่าอย่างที่ฟ้าบอกเนาะว่า ว่าฟ้าค่ะ คิดลบกับออนไลน์แล้ว เพราะว่าเราเราก็คิดว่าที่ไหนมันก็เหมือนกัน ออนไลน์ที่ไหนมันก็เหมือนกัน เราไม่มีทุนเลย แล้วอาจารย์ก็บอกว่ามันไม่ใช่นะ เพราะว่าที่เนี่ยคือแบบว่าราคา วี ไอ พี หรือราคาสมาชิกอะมันราคาเท่ากันเลย แล้วทีเนี้ยฟ้าก็บอกว่าแต่หนูไม่มีเงิน หนูไม่มีทุนนะ แต่จริงๆอ่ะเรามีค่ะ แต่ว่าเราแค่แบบต้องการปฏิเสธ เพราะว่าเราไม่อยากเข้าไปทำค่ะ แล้วทีนี้คืออาจารย์ก็ตามค่ะ ตามตลอดเลย ก็จะมีเพื่อนอีกสองคนค่ะ เวลาที่จะไปไหนมาไหนเราก็จะไปด้วยกันค่ะ ทีนี้อาจารย์ก็จะถ้าถ้าตามเราไม่ได้ก็จะตามเพื่อน ตามเพื่อนอีกคนนึง ซึ่งเพื่อนก็บอกว่าลองไปคุยกับอาจารย์หน่อยเงี้ยค่ะ ทีนี้ฟ้าก็เลยแบบ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลองก็ได้ ทีนี้อาจารย์ก็เอาผลลัพธ์มาให้ดูค่ะ ฟ้าก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวถ้าแบบเราก็เคยผ่านมาแล้ว เราก็เคยขายออนไลน์มาด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลองลองดูก็ได้ ฟ้าก็เลยไปตกลง แล้วก็ไปสมัครกับอาจารย์ค่ะ มันมันก็แตกต่างมากๆ จากที่ฟ้าเคยขายแบบสินค้ากระแส ค่ะ แล้วก็มาขายสมุนไพรนะคะ ฟ้าก็รู้สึกว่า มันแตกต่างกันจริงๆ เพราะว่าคือฟ้าไม่มีทุนเลย แล้วทีเนี้ย ฟ้าไม่ต้องสต็อกของ ฟ้าชอบที่แบบไม่ต้องสต็อกของ แล้วก็บริษัทมีระบบ support นะคะ ก็คือ dropship คือฟ้าไม่ต้องแบบแพ็คของเอง แล้วฟ้านะคะก็คือทำทำในขณะที่เราเรียนนะคะทำทำไปด้วยเราเรียนไปด้วยได้นะคะ ค่ะในช่วงที่ที่ฟ้าเข้ามาแรกๆค่ะ เป็นช่วงที่ฟ้าจะเข้ามหาลัยค่ะ ก็คือเป็นช่วงแบบรอยต่อเลย เราก็ยังไม่มีทุนเลย ซึ่งพ่อกับแม่ค่ะ จริงๆอ่ะไม่อยากให้ฟ้าเรียนด้วยซ้ำ ค่ะ เพราะว่าเขาเขาเองแบบ เขาไม่มีทุนในการส่งเราเรียนค่ะเขาก็เขาก็จะพูดประมาณว่าแม่ไม่มีตังค์ส่งให้เราเรียนนะ ทีเนี้ยฟ้าฟ้าพูดอยู่คำหนึ่งเลยค่ะว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวฟ้าจะหาตังค์เรียนเอง ซึ่งพ่อกับแม่ตอนนั้นก็บอกว่า แล้วแต่หลังจากนั้นมาฟ้าก็ฟ้าก็เดินไปเลย เดินหนีเขาเลย ซึ่งเราแบบเรามั่นใจแล้วว่าเราจะต้องทำได้แน่นอน มีพี่น้องทั้งหมดสามคนค่ะ ก็คือพี่คนโตก็เรียนมหาลัยเหมือนกัน คือพ่อกับแม่ค่ะใช้จ่ายใช้จ่ายไปเยอะมากค่ะเขาเขารู้แล้วค่ะว่าการการเรียนมหาลัยอะค่ะ ค่าใช้จ่ายมันเยอะมากๆ คือในตอนนั้นเราอยากเรียนไงคะ แล้วทีเนี้ยเพื่อนเพื่อนในกลุ่มฟ้าเรียนหมดเลย แล้วทีเนี้ยฟ้าบอกว่าจะไม่ให้ฟ้าเรียนได้ไง ฟ้าก็อยากมีอนาคตที่ดีนะอะไรเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยพ่อกับแม่ก็บอกว่า แล้วจะเอาตังค์ไหนไปเรียนที่นาที่ไร่เราก็มีกลับมาอยู่ที่บ้านมาทำไร่ทำนากับแม่ค่ะ แต่คือแบบเราไม่ชอบในตรงนั้นไงคะเราแบบไม่อยากทำแล้ว คือเราทำมาตั้งแต่เด็กแล้วเรารู้ว่ามันเหนื่อยมันหนัก คือแบบ มันหนักมากๆ บางวันที่ฟ้าไปอ่ะ ฟ้าไปเพราะแบบฟ้าเป็นห่วงพ่อกับแม่ คือแบบจริงๆเขาแบบเขาทำงานหนักมากๆแล้วทีเนี้ย เราก็ลองไปอยู่ในจุดนั้นมาแล้ว มันไม่ไหวค่ะ ฟ้าก็เลยคิดว่าการเรียนต่อค่ะ จะจะพัฒนาชีวิตฟ้าได้ดีขึ้น ค่ะ จนฟ้าได้มาเจอ Trinity นี่แหละค่ะ ค่ะวันที่ฟ้าก้าวเข้ามาใน Trinity ครั้งแรกนะคะ ฟ้ารู้สึกอบอุ่นมาก คือทุกคนนะคะไม่ได้มองว่าเราเป็นเด็กเลย คือเขาแบบเขาช่วยแล้วก็เขามายิ้มมามาแบบ มากอดเราตลอดเลย มันรู้สึกว่าเราเป็นครอบครัวเดียวกัน ตอนแรกฟ้าก็ไม่เข้าใจนะคะว่าทำไมต้องทำไมต้อง Trinity คือแบบ ทำไมคนที่เขาเข้ามาใน Trinity ทำไมเขาประสบความสำเร็จทำไมเขาดูมีความสุขจัง พอเราได้เริ่มเข้ามาแล้วค่ะ แล้วก็เริ่มรู้เลยว่า อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง คือเข้ามาแล้วเขาไม่ต้องแบบไม่ถือว่าตัวเองเป็นคนใหญ่นะ คือเราแบบไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งไหนๆก็ตามค่ะ เวลาที่เขาเจอเราเขาจะทักทายเราก่อน คือในความเป็นเด็กอะค่ะ จะไม่กล้าทักทายก่อน ทีเนี้ยคือแบบ คนคนที่ตำแหน่งสูงกว่าเขามาทักทายเราก่อนฟ้าก็เลยรู้ว่า อ๋อ มันมันเป็นอย่างนี้นี่เอง เขาเป็นครอบครัว คือรู้สึกว่าเป็นอีกหนึ่งครอบครัวของฟ้าเลยค่ะ มันก็มีพักหนึ่งค่ะ ก็คือตอนที่เริ่มเข้าปีหนึ่งเลย คือโฟกัสเราแรกๆค่ะ โฟกัสฟ้าแรกๆก็คือ ต้องการอยากเรียน อยากเรียนเหมือนเพื่อน แต่ทีนี้ ด้วยที่แบบว่าพ่อกับแม่ไม่มีตังค์ส่งเราเรียน คือฟ้าได้พูดออกไปแล้วไงคะว่าเราจะต้องหาเงินส่งตัวเองเรียนให้ได้ ค่ะ ฟ้าก็มันก็มีเหนื่อยบ้าง มีท้อบ้าง แต่ทีนี้ฟ้าก็บอกว่าถ้าถ้าเวลาที่เราเหนื่อยอะเราก็สามารถพักได้นะ แต่ถ้าเราไม่มีตังค์อะเราไม่สามารถไปต่อได้เลยค่ะ ฟ้าก็ทำมาเรื่อยๆทำไปทำมามันก็เป็นการที่แบบเหมือนเหมือนเราอยู่กับเขาไปแล้ว เหมือนเราเราเริ่มแบบชินกับเขาไปแล้วค่ะ ค่ะ ฟ้าก็เริ่มขายมาเรื่อยๆนะคะ ค่ะ ก็ทำยอดขายได้เป็นล้านค่ะ พ่อกับแม่คือเมื่อก่อนนะคะ ก็คืออยากจะให้ฟ้าแบบ รับราชการนะคะ คือเขาเหมือนกับว่ารับราชการนี่แหละ คือมันเป็นเงินที่มั่นคงแล้ว คือทีเนี้ย พอฟ้าเริ่มมาอยู่ในจุดนี้แล้ว เขาก็อาจจะมองว่าจุดนี้แหละ เราก็สามารถที่จะหาเงินได้เหมือนกัน แล้วแต่ว่าความสุขมันต่างกันนะคะ เพราะว่าเวลาที่ฟ้ายิ่งขยันมากเท่าไหร่ เงินก็จะยิ่งได้มากเท่านั้นนะคะ แล้วเวลาที่ฟ้ากลับบ้านทุกครั้ง พ่อแม่ก็จะบอกว่าวันนี้พ่ออยากกิน เค เอฟ ซี นะ พ่ออยากกินชาบูจัง แล้วแม่ก็จะแม่อยากกินหมูกระทะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบมันมันเป็นความสุข มันเป็นการที่แบบเราได้นั่งกินด้วยกัน แล้วก็ได้พูดคุยกัน ฟ้าก็จะแบบว่าป่ะ งั้นเราไปกินกันเลยค่ะ ก็คือจะจะชวนไปเลย คือเราไม่ต้องคิดอะไรมากเลยค่ะ ตอนนี้ฟ้ารู้สึกดีกับตัวเองมากๆ ภูมิใจกับตัวเองมากๆค่ะ แล้วก็จะมีคำหนึ่งที่แม่พูดมานะคะ ว่าแม่โชคดี คือโชคดีมากนะ ที่ที่ไม่ได้ส่งส่งเราเรียน เพราะว่าเขาก็ลำบากพอแล้ว คือจริงๆอะค่ะ เขาก็หาหาใช้จ่ายของเขาในแต่ละวันอะมันก็มันก็ลำบากแล้ว แต่ถ้าเขามาส่งเราเรียนอีก เขาก็จะยิ่งลำบากขึ้นไปอีกค่ะ แต่ทีนี้นะคะก็คือเหมือนฟ้าได้ได้รับผิดชอบตัวเองไปแล้วค่ะ เขาก็เขาก็ไม่ต้องมารับผิดชอบฟ้าแล้ว หลังจากนั้นเขาก็รู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวฟ้ามากๆ แล้วเวลาที่ฟ้ากลับบ้านไปเขาจะยิ้มให้ฟ้าตลอดเลย คือยิ้มด้วยความแบบ ความรักความบริสุทธิ์ค่ะ แล้วเราก็ได้รับพลังงานตรงนั้นละค่ะ มาต่อยอดแล้วก็มามาสร้างให้ตัวเองไปต่อเรื่อยๆ แล้วฟ้าก็อยากจะให้เขาเป็นความสุข แล้วก็เป็นกำลังใจให้ฟ้าตลอด ฟ้าก็อยากจะให้เขาสบาย ค่ะ เป้าหมายของฟ้าค่ะ ก็คือฟ้าอยากจะมีชีวิตที่ดี แล้วก็ครอบครัวค่ะ ครอบครัวของฟ้าก็จะมีชีวิตที่ดีไปด้วยนะคะ ถ้าฟ้าสำเร็จคนเดียว พ่อแม่หรือว่าทุกคนในครอบครัวค่ะ เขาก็จะได้รับความสำเร็จนั้นไปด้วยนะคะ คือฟ้าเป็นคนที่แบบ ชอบเที่ยว แล้วก็ชอบกินอาหาร ถ้าแบบเป็นแบบพวกปิ้งย่างชาบูหมูกระทะอะไรเงี้ยค่ะ ฟ้าก็ฟ้าก็เป็นคนที่ชอบแบบนั้น และฟ้าก็อยากจะให้เขาเขาไปเที่ยวกับฟ้าหรือว่าแบบ ได้กินอาหารอร่อยอร่อยกับฟ้าด้วยทุกมื้อเลยค่ะ